โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ใช่มีแต่ทรงเหมือนพี่แคทนะหาไม่เจอ วิ นี่ไง เจอละ มันประมาณ31 33ป่ะ17 34อะไรล่ะ สีชมพู29 17สีนี้ป่ะ
หนูไม่รู้ไม่หนูขับออโต้มา
ใช่สีนี้แหละแต่ทรงผมมัน
ที่นี่มันขับออโต้ได้ด้วยเหรอเพื่อน
ขับได้พี่
ปะ
ใช่ใช่หนูขับออโต้มาแล้วหนูไม่รู้ว่าเขา fight กันในอุโมงค์ GPS แม่งพาหนูมาไอ้นี่
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรนะ
เขาตั้งใจแล้วพี่
ฮะ เมจิเบบี้บี
พี่ดิมข้าวรถเหรอ
เอาใช้อยู่เหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่ที่แลนด์พี่ที่แลนด์พี่ไม่ได้ใช้พี่คิดว่าไม่มีคนใช้
ทุกคนผ้าพันคอมันต้องใหญ่กว่านี้ป่ะ
ไม่ละ
นี่คนหายไปไหนหมดอ่ะ
อ๋อเดาอะไร
ไอ้นี่รถโลมาหาเหี้ย
เมจิมาแล้วค่ะ
แต่หนูไม่รู้ไงมันแบบหนูขับออโต้ไงหนูก็ไม่ได้ดู
ไอออโต้นะ
เพื่อนไม่น่ารู้จักหรอกนะป้าเมจิอ่ะ
ขอโทษไปแล้วเปิดวันตะโกนแต่ไม่รู้เขาได้ยินไหม
ยุคไหนละนี่มันยุคใหม่ละเบบี้บี
เล็กๆโดนรุ่นตกอะดิโดนด่าเลยเห็นไหมล่ะ
ออโต้ทำผิดปะ
จริงนะ มาเอารถได้อยู่ที่แลนด์อะ อ๋อที่แลนด์หน้าตาเหมือนอีเมจิเลยอะ
เหมือนใครนะ พี่วุฒิจำไอเดียวไม่ได้
มึงมาดูที่แลนด์ดิใครไม่รู้หน้าตาเหมือนอีเมจิเลย
แล้วนึงเปิดเพลงทวายไลท์กัน นึงนะ แล้วพี่บุดดิ้งรู้จักเมจิได้ไงัก่อน
สวัสดีคร บ
พี่บุดดิ้งรู้จักเมจิได้ไงก่อน
สวัสดีครับพี่สาว สวัสดีครับพี่สาว
Bluetooth disconnected.
แป๊บหนึ่งเปิดบลูทูธอยู่
เหม็นอะไรเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อืม ขอข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ850
พี่พุดดิ้งรู้จักป้าเมจิด้วยเหรอคะ
Bluetooth connected.
เคยเห็นค่ะตาม TikTok ตามอะไร
ฮะ
ขอข้าวหน่อย850
กระเป๋าอะไรโอ้ยไม่มีข้าวค่ะ
จะตายแล
น้อง้เนวไม่มีข้าว
ว จะตายจะตาย
ไม่มีสักจานนึงเดียวเรายังขอไอ้นี่เลยเรายังขอ
จะตายจะตายแล้ว
สิงโปค่าขนมมา100 บาท
ฮะ
วันนี้ว่าที่โซ่ภัยของสิงโปตามไปให้กำลังใจ
จะตายแล้วเกลช่วย
ว่าที่
บอสห
หน่อย
สบาย
ลอดบ้างได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
จะตายแล้วค่ะช่วยหน่อย
สิงโปขนาดหวาน
จะตายแล้ว
ใช่จะตายเขาแล้วขอข้าวหน่อย
น้องเดวไม่มีข้าวพี่ตายเลยเดี๋ยวเร็วชุบเลยไม่มีข้าวจริงๆแต่ไม่มีสักจานหนึ่งเลยอ่ะ
ถูกเข้าก็ไม่ขึ้นน่ะ ถ้าหมอฉีดยามันจะขึ้นไหม
นั้นไปกินเบอร์เกอร์ ไปซื้อเบอร์เกอร์มาเดี๋ยวพาไปกิน
แม่งตน
ไปซื้อหน่อย ซื้อเบอร์เกอร์มามันต้องกินข้าวก่อนแม่พี่ตายนะ เบอร์เกอร์ซื้อยังเดี๋ยวพาไปกินตรงเนี้ยตรงผับใกล้ๆ
โอ้โหต้องกินเบอร์เกอร์
มา น่ะตรงผับนั้นน่ะพี่ปุ๊กลิง
อะไรนะ
เนี่ยผับเนี่ยผับเนี่ย
ทำไมแต่งตัวเป็นคนนี้ล่ะ
คิดถึงคุณป้า
ใช่เหรอ
พี่ป้าน้องเกลเองนะ
อือหือ อือหือ
พี่พุดดิ้งรู้จักป้าน้องเดลไหม
ไม่รู้จัก ดูแก่ๆอะ
ฮะ อย่าว่าป้าเดียว
เอ้านึกว่าปลาเกลไม่ใช่พี่ควีน
น้องเดวมีป้าเมจิตั้งนานแล้ว แต่คุณป้าไปเรียนต่างประเทศ
นึกว่ามีพี่ควีน ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเหมือนว่าพี่ที่ชื่อรีอาเขาจะมีแบบว่า contact ถึงป้าเมจิอยู่นะเหมือนว่าถ้าสมมุติว่าแบบจะไป on tour ที่อื่นเหมือนว่าพี่ รีอาเขาจะกลับมากับป้าเมจิอยู่นะ
ใช่เหรอคะ
ใช่เพราะว่าถ้าไปที่อื่นพี่อาจจะไม่สะดวกไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าแบบไปที่ที่เราไม่เคยไปพี่อาจจะส่งพี่รีอาไปแทนอะ
พี่บีอาเหรอ
รีอารีอา
พี่เลียเขาเป็นป้าหนูหรือเปล่าคะ
ไม่รู้อ่ะ
ป้าเลียทวด
คนนั้นเหมือนเขาจะเป็นลูกครึ่งเกาหลีแต่ว่า
เขาแก่แล้วหรือเปล่าคะ
เขาไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย
เขาแก่แล้วไหมคะ
ก็เหมือนจะไม่แก่นะคนนั้นอ่ะ
ยังไม่แก่เหรอ
ใช่คือถ้าเกิดสมมติว่า ถ้าแกเราต้องไป on tour พี่อาจจะต้องดูที่นี่ก่อนหรือไม่ก็ยังไงก่อนอาจจะแบบว่าให้พี่อาไปแทน ให้เขาช่วยดูอะไรเงี้ย เขาจะให้คำปรึกษาได้ดี
ว้าวอยากเจอพี่เขาจังเลยค่ะน้องเดวจะได้ฝึกภาษาญี่ปุ่น เอ้ยเกาหลี
เกาหลีนะ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
เดวอยากพูดภาษาเกาหลีเป็นบ้าง
네, 안녕하세요. 김대학입니다. เขาจะพูดแบบเนี้ย
อันดองฮาเซโม
네, 안녕하세 요.
คังซามานิดา
อืม แล้วเขาชอบพูดแบบว่าน้ำเสียงอย่างนี้นะคะแบบเนี้ยนะคะเขาจะฟังรู้เรื่องไหมคะ
วิ เขาชอบพูดแบบนั้นเหรอคะ
เกลร้านเกล
เสียงเขาเป็นอย่างนี้ยดิแบบนั้นน่ะ
เขาเป็นลูกครึ่งไง
อ่าฮะ นั่นได้เหรอคะ
พวกพี่เชอว่าอะไรนะ
มา
โอ้โหเบอร์เกอร์กินขึ้นแค่เนี้ย
เอาอะไรมากกว่า200อ่ะ
ปะ ถ้าอยู่ข้างนอกมันจะขึ้นไหมเกล
ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นที่ละกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
แป๊บนึงใส่โค้ดไม่จมอยู่
ร้านหญิงได้ไหมอะคนเราน้อยอะเชอร้านหญิงได้ปะ
มา
หนูอยู่ร้านหญิงหนูร้านหญิงมาเขาไม่น่าจะมีคน
เขาชอบมากันดึกๆนะร้านเนี้ยเชอ ที่ร้านเด็กฮอตอะ
ใครอ่ะ